มาดูการปาดกล้าครับ เพื่อจะเอาไปดำครับท่านผู้ชม นี่ ท่านไหนไม่เคยเห็นมาดูครับ ทำไมเราจะต้องเอาใบกล้าเอาใบต้นข้าวที่เราหว่านเพื่อจะเอาไปปักดำออกนะครับ สาเหตุหนึ่งไม่ให้มันล้มนะครับ
ตอนเขาปาดดำแล้วมันจะล่มไม่ล่ะ
อ่าถ้าเราไม่เอาใบมันออกเดี๋ยวมันจะล้มนะครับนี่คุณตาบอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปาดเอาใบมันออกไปให้มันตั้งนะครับ ไปปักลงมันจะตั้งขึ้นนะครับ มันจะไม่ล้มพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็หลังจากต้นกล้าที่เราถอนออกมาเราต้องเอาแช่น้ำนะครับท่านผู้ชม สาเหตุที่ต้องแช่น้ำก็มีสาเหตุเช่นเดียวกัน เพราะว่าต้นกล้าจะได้ดูดเอาน้ำนะครับ ดูดเอาอาหารแร่ธาตุนะครับในน้ำเนี่ยนะครับ เพื่อไปหล่อเลี้ยงของต้นของเขาเองนะครับ ป้องกันไม่ให้ต้นมันเหี่ยวเฉา ป้องกันไม่ให้ต้นมันตายนะครับ ไม่ให้ต้นของต้นกล้าที่เราถอนออกมาเนี่ยมันตายนะครับ
ปาดกินเร็ว
นี่ครับปักก็จะติดเร็วขึ้นด้วยนะครับ เวลาที่เราไปปักดำ นี่ก็เป็นรูปแบบนะครับ การทำงาน การใช้ชีวิตของพวกเราครับ ชาวพี่น้องเกษตรกรคนไทย ทั้งประเทศของพวกเรานะครับ ที่ใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ บางพื้นที่บางจังหวัดหรือบางชุมชน ก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่นะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิต ของชาวทาชาวนาไทยของเรานะครับ ที่ยังคงยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่เราเคยสืบสานกันต่อเนื่องกันออกมานะครับ ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนานนะครับ สิ่งนี้ก็ได้บ่งบอกหลาย ๆ อย่างนะครับ ว่าความเป็นไทยเรายังคงอยู่นะครับ ประเพณีที่ดีงามยังคงอยู่การทำนาก็ยังคงอยู่ครับ เพราะว่าเป็นอาชีพนะครับ เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ เป็นอาชีพที่เราลืมไม่ได้ เป็นอาชีพที่เราขาดไม่ได้ครับ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศครับ นี่คือ
เป็นธรรมชาติ
วิถีชีวิตชาวนาไทยนะครับ
ธรรมชาติเป็นต้นไม้นี่แหละธรรมชาติ
อ่าธรรมชาตินะครับ คุณตาบอกนี่คือธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ไม่มีอะไรเกินความสุขที่เกินจากนี้ไปได้นะครับ คือความพอดีความพอเพียงความอยู่แบบพอดีของพวกเรานี่แหละนะครับ นี่คือวิถีชีวิตธรรมชาติของพวกเราชาวไทยครับ
ชนบท
นี่ ตอนเย็นมาก็ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะครับ ตอนนี้ก็เอามาปักวางไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้จะดำนะครับพรุ่งนี้จะเอาไปปักดำ
อ้าวพรุ่งนี้วัน
พรุ่งนี้วันวันจันทร์ครับพรุ่งนี้วันจันทร์
มันทีมันเสาร์ก็แม่มันส่งตอนส่งปักดับ
เอ่อวันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายตอน ที่ปักดำแล้วนะครับพรุ่งนี้ไม่อยู่นะครับ พรุ่งนี้ไปทำงานเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับคุณตาของเรา พาดูนะครับ
แต่มันโอ้ยส่งว่าออกมาลูกดกบ่ได้อันนี้
เออบักว่ามันบักว่าบอกคุณตา
แม่น
โอ้โหบักว่าดกๆนี่เดี๋ยวมาเบิ่งบักว่าบักว่ามันสีสีฟ้าๆได้เนาะครับ
ดกแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนมันดอกดกๆมืออื่นเอ้ยช่วงที่มันออกดอกออกลูกครับ
คุณแล้ว